มาลุยข้อ 3 กันต่อเลยกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริงบวก โดยที่ a ไม่เท่ากับ 1 และ b ไม่เท่ากับ 1 นะครับ ถ้า f(x) เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง x และ gx เท่ากับ b ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชัน exponential ที่มีลักษณะกราฟดังรูปนะครับ ให้กราฟของ f และให้กราฟของ g มา เงื่อนไขในข้อใดต่อไปนี้ทำให้กราฟของ f และ g สอดคล้องกับรูปข้างต้นนะครับ จะเห็นว่าจาก choice ที่เขาให้มานะครับ เกี่ยวกับอะไรหมดเลย choice ที่เขาให้มาเกี่ยวกับฐาน ของฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับ a และ b นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง สังเกตจากรูปนะครับ แล้วก็มาลองมาดูจากฟังก์ชัน expo เนี่ยเราสรุปอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็ให้ข้อสังเกตดังนี้นะครับ สังเกตอย่างแรกเลย เราต้องสังเกตการสังเกตนะครับ ข้อนี้ สังเกตข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ที่ผมสังเกตคือ ผมจะดูว่านะครับ ฟังก์ชัน expo เนี่ย มันเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ มันเพิ่มขึ้นไม่ x เพิ่มขึ้นนะครับ ดูจากซ้ายไปขวา x เพิ่มขึ้น ค่า f นะครับ ฟังก์ชัน f(x) ก็เพิ่มขึ้น g ก็เหมือนกันครับ s ค่า x เพิ่มขึ้น ค่า gx ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมสังเกตว่า f นะครับ ผมเขียนเลย f และ g นะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าผมเอาฐานมาดูนะครับ ถ้าผมเอาฐาน 1 ส่วน a มาดูนะครับ มันต้องมากกว่า 1 เสมอนะครับ สังเกตดูถ้ามันไม่มากกว่า 1 หมายความว่าอะไร สมมุติว่ามันเอาอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็น1ส่วน2ไงครับ สมมุติว่า1ส่วน2กำลัง1ก็ได้1ส่วน2ใช่ไหมครับ1ส่วน2กำลัง2ก็ได้1ส่วน4 1ส่วน2กำลัง3ก็ได้1ส่วน8มันก็จะลดลงเรื่อยๆครับ กราฟมันก็จะเป็นถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันลดนะครับ ก็จะลงอย่างเงี้ยครับ ลงเงี้ยครับ แต่ไม่แตะศูนย์นะครับ เพราะเป็น expo มันก็จะลงไปเรื่อยๆ แตะใกล้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่ามันต้องเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ1ส่วน a ฐานมันเนี่ยต้องมากกว่า1นะครับ แล้วก็ b เนี่ยต้องมากกว่า 1 เหมือนกันนะครับ ฐานของ g นะครับ นี่เป็นข้อสรุปที่เราลงข้อสรุปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราสรุปได้นะครับ ก็คือว่าเราจะเห็นว่าค่า y ของ g และ f และ g เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ นะครับ ค่าของมันมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ หมายความว่าอะไร หมายความว่าค่าของ a เนี่ย ค่าของ a เนี่ยมันต้องมากกว่า0ด้วยถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่า a น้อยกว่า0นะครับ a น้อยกว่า0สมมติ a เป็นลบ1ส่วน2อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น เวลายกกำลัง2ก็จะได้เป็น1ส่วน4ยกกำลัง3เป็นลบ1ส่วน8นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องไปอยู่ใต้แกนถูกไหมครับ มันต้องไปอยู่ใต้แกนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่า a เนี่ยมันมากกว่า0ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ทำอะไรเกี่ยวกับ condition แรก ผมต้องการหาข้อสรุปลงข้อสรุปเกี่ยวกับ a ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถลงข้อสรุปเกี่ยวกับ a ได้ดังนี้นะครับ a เป็นจำนวนบวกผมก็คูณขึ้นเลยนะครับ ก็เป็น 1 มากกว่า a นะครับ หรือผมจะเขียนเป็น a น้อยกว่า1ก็ได้นะครับ a น้อยกว่า1แต่ a เนี่ยมันต้องมากกว่า0แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปเลยนะครับ ข้อแรกได้แล้วครับ ก็คือไม่ 1 ก็ 2 ก็ 3 นะครับ คราวนี้ผมไปต่อนะครับ ผมให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับ ถ้าผมสังเกตกราฟนี้นะครับ โดยละเอียดนะครับ สังเกตเพิ่มเติมดังนี้นะครับ สมมุติผมสังเกตที่ค่า x เท่ากับ 1 เนี่ย จะเห็นว่าอะไรมั่ง มันตัดที่จุดเดียวกันเลย ตัดที่จุดเดียวกัน คือ x กับ g นะครับ เมื่อ x เป็น 0 นะครับ ค่า f กับค่า g มีค่าเท่ากันอยู่นะครับ ค่า f กับค่า g มีค่าเท่ากันอยู่ แต่สมมุติถ้า x เป็น 1 ล่ะ x เป็น 1 f ก็ประมาณ 2 นิดๆนะครับ ถ้าอันนี้ล่ะ เป็น 1 จะไม่ถึง 2 นะครับ จะไม่ถึง 2อ่ะ ถ้าเป็น 2 ล่ะ อันนี้ถ้าเป็น 2 g เป็น 2 f เป็น 2โอ้ก็ประมาณ 3 นะครับ ถ้าอันนี้เป็น 2 ก็จะอยู่ที่ประมาณ2นะครับ ที่เราสังเกตเห็นจากที่ผมพยายามจะวาดนี่นะครับ เราจะได้ว่าอะไรเอ่ย เราจะได้ว่า f นะครับ มาก x มากกว่า g นะครับ มากกว่า gx เมื่ออะไรครับ เมื่อ x มากกว่า 0 นะครับ เมื่อ x มากกว่า 0 เนี่ย เราได้ว่า เพราะว่าที่จุด 0 เนี่ย มีค่าเท่ากัน ถูกไหมครับ มีค่าเท่ากัน แต่เราเมื่อเราสังเกตเพิ่มเติมแล้วเราบอกว่า f(x) เนี่ยมันมากกว่า gx นะครับที่ x มากกว่า 0 คราวนี้เราได้ว่าอะไร เราก็จะได้ว่านะครับ f(x) คืออะไรครับ คือ 1 ส่วน a ยกกำลัง x นะครับแล้วก็ bx bx b กำลัง x นะครับ คราวนี้ผมจะลองแทนค่าบางค่าลงไปนะครับ ก็แล้วก็ให้เลยก็ได้ให้ x เท่ากับ 1 ถ้า x เท่ากับ 1 เกิดอะไรขึ้นครับ 1 ส่วน a ก็เท่ากับ 1 ส่วนมากกว่าครับ ผมให้เครื่องหมายผิดมากกว่า 1 ส่วน b นะครับ คราวนี้ผมรู้อีกว่านะครับ b เนี่ยมันมากกว่า 1 นะครับ a เนี่ยมันมากกว่า 0 เพราะฉะนั้นผมสามารถคูณ cross ไปเลยนะครับ ได้ก็ได้ 1 มากกว่า ab นะครับ คราวนี้ผมจะบอกว่า ab น้อยกว่า 1 นะครับ แล้วผมก็บอกว่า a เนี่ยมันมากกว่า 0 b มันมากกว่า 1 เพราะฉะนั้นมันคูณกันมันยังไงมันก็ต้องมากกว่า 0 แน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็เขียนได้ 0 น้อยกว่า ab น้อยกว่า 1 นะครับ เราก็จะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็น่าจะตอบข้อ 1 นะครับ แล้วก็ตอบข้อ 1 ไปเลยนะครับ จบเลยครับข้อนี้